สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องทำเกษตรแบบสบายๆจะมาสอนเทคนิคการทำฮอร์โมนเร่งดอกให้ดอกโต ดอกดก ลูกโตลูกสวย ดอกสีสวยสด กลีบดอกทนทาน ไม่เน่าง่าย เราทำดาวเรืองนี้ดอกดาวเรืองเราได้คุณภาพดีมากเลยค่ะ เก็บได้เป็นอาทิตย์ก็ไม่เน่าค่ะ กลีบแข็งกลีบเด้งค่ะ นี่เลย ตัวยา มียาพาราเซตามอล1กระปุกนะคะ หาซื้อได้ทั่วไป ตัวนี้จะเป็นกลูโคสนะคะ กลูโคส powder กลูโคสชนิดผง 70 บาท หาซื้อได้ทั่วไปนะคะ ถ้าไม่มีก็สั่ง Lazada เลยค่ะ ตัวที่3 คือ ฮีโม F65 ตัวนี้จะเป็นสารปรับปรุงสภาพดิน ตัวนี้จะช่วยให้ยืดอายุต้นให้ยืนยาวนะคะ แล้วก็ทำให้ต้นแข็งแรง ต้นก็จะสมบูรณ์ดอกก็จะดกค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ เริ่มแรกเราก็คือจะปั่นตัวนี้ ยาพาราก่อน แล้วค่อยปั่นตัวนี้กับตัวนี้ผสมกันในอัตราส่วนที่เหมาะสม ผงกลูโคสนี้เราจะใช้แค่ครึ่งกระปุกพอค่ะ ตัวนี้จะใช้ทั้งซองเลย ยาพาราก็ใช้ทั้งกระปุกเลย โอเคค่ะ เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยค่ะ
เทหมดเลยเทหมดเลยใช่
เปิดค่ะเท ค่ะ
มีฝาให้ด้วย
อือฮะ
ตอนปั่นเปลือกไข่ยังมีอยู่เลย
ใส่เข้าไปค่ะ พนักงานช่วยปั่น ปั่นยาพาราให้ละเอียดนะลูก ปั่นให้ละเอียด
ละเอียดไหมนี่
โอเค
โอเคค่ะ
เดี๋ยวเอาตัวนี้
เสร็จแล้วเราใส่ฮีโม่
นี่ หมดซอง
เปิดเลยค่ะ
ใส่นะ
เทใส่
แกะก่อนค่ะ
จะได้ปั่นใส่ด้วยกัน
ผ่านเลยอ่ะ
อือหือนี่มันผ่านเลย
แต่
ฮีโม่เอามาให้แม่ดูหน่อยลูก
เขาไม่ใช่ถ่านนะ
ฮีโม่
เทหมดหรือเปล่า
นี่
หมด
เทหมดเลยค่ะ ตัวนี้จะเป็นสารปรับปรุงสภาพดินนะคะฮีโม่ F65 หาซื้อได้ทั่วไปถ้าไม่มีก็ซื้อที่ Lazada เหมือนเดิมค่ะ ว่าตัวฮีโม่นี้จะมีลักษณะเป็นผงแห้งไปละลายน้ำ ใช้ผสมเป็นอาหารเสริมให้พืช ทำให้พืชมีประสิทธิภาพเต็มที่ในการดูดแร่ธาตุอาหารในดิน เพราะว่าเขาจะไปปรับดินให้มีโครงสร้างที่ดีขึ้น พืชก็จะดูดอาหารได้ดีขึ้น ต้นพืชก็จะแข็งแรงขึ้น รากพืชก็จะไปได้ไกลขึ้น โอเค อ่ะ ปั่นนะคะให้เข้ากัน
ปั้นอีกแล้วเหรอ
ปั่นปั่นปั่น เสร็จแล้วเอากลูโคสเลยค่ะ ตามด้วยกลูโคส
แป๊บนึง มันเฉยเลยอะ ลองกินดูไหม
ตักใส่
อร่อย กินไปแล้วช้อนนึง ถ้าหมดแล้วหนูขอกระปุกได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ แม่จะเอานี้ใส่กระปุกเลย
ชายอยากนั่ง
พอก่อนค่ะ เดี๋ยวค่อยตักใส่อีก
คนเดินตามไป
ปั่นก่อน
ไป ไม่จริง
โอเค พอละ เดี๋ยวเราจะมาคนเอาทีนี้ เราปั่นได้แค่นี้แหละ ทีนี้
แรงเครื่องปั่น
เราจะเทใส่นะคะ
คนก็กินได้นะ
เหลือไว้เท่านี้นะคะ
มาให้แล้วนะ
แล้วเราก็จะเอาอันนี้นะคะ คน เอาออกก่อน เสียดาย คน
ชอบกินมาก
กินได้นะคะ กลูโคสอ่ะ กินได้
กินได้ค่ะ อร่อยมากเลย
น้อง คนค่ะ แม่จะคน
อร่อยจังเลยอะ
เราจะทำฮอร์โมน
คนสนุกไหมอะ
เร่งการ เจริญเติบโตของดอก และต้น ยืดอายุต้นให้อยู่ได้นานขึ้น แล้วก็ ทำให้ดก ให้ดอกดก ต้นงาม เก็บได้นาน กลีบดอก แข็งแรง สามารถตัด ดอกออกไปแล้ว สามารถเก็บไว้ใช้ได้นาน ไม่เน่าง่าย กลีบดอกเขาจะเด้ง กลีบดอกเด้ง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 เลยนะคะ สำหรับใครที่ปลูกดาวเรืองเหมาะที่จะเอาไปใช้เป็นอย่างมากเลยค่ะ กุหลาบด้วย คือเป็นพวกดอกไม้เนี่ยจะเหมาะมากเลยค่ะ แต่ถ้าเป็นพริกก็ใช้ได้ค่ะ พริกนี้เขาก็จะดกค่ะ ต้นก็จะงาม แล้วก็จะได้ลักษณะแบบนี้เด้อค่ะ
ถ้าเรื่องใจชอบ
ดีออกเทาๆ เวลาใช้ก็คือ
แต่ที่จริงมันก็อร่อยดีนะ
ตัก นี่ค่ะ 1ช้อนเนี่ยค่ะ 1 ช้อนเนี่ย
ขอกินน้ำหน่อยสิ
กับน้ำ20 ลิตร แล้วก็ใส่กระปุก ใส่กระปุกกลูโคสนี่เลย ประมาณกระปุกหนึ่งพอดี
อันนี้กินไม่ได้นะ
อันนี้เป็นปุ๋ยแล้วนะคะ เป็นฮอร์โมนแล้วนะคะ กินไม่ได้แล้วนะคะ แต่ว่าก็ปลอดภัยนะคะ ไม่ใช่สารเคมีร้ายแรง ปิดฝานะคะ ไปเก็บในที่แห้งนะคะ